วันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม หลังจากนั้น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ ทรงปลูกต้นไม้ ณ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร